โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเกม Blue Archive ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ Event Bunny นะครับผม แล้ววันนี้นะครับ ตัวละคร Bunny ที่เข้ามาในตู้กาชานะครับ ก็คือ คารินบันนี่นะครับ แล้วก็เนรุบันนี่นะครับผมคำถามก็คือจะเปิดหาคนไหนดีนะครับผมอ่าถ้าใครมีเพชรพอนะครับผมก็เปิดหาสองคนไปเลยนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยเอ่อระหว่างเนรุกับคารินนะครับผมแนะนำคารินบันนี่มากกว่านะครับผมอ่าก็จากที่แบบลองหารีวิวอะไรนะครับผมรู้สึกว่า คารินบันนี่เนี่ยได้ใช้เยอะกว่านะครับผมอ่าโอเคว่าแล้วเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้นะครับผม RailGunZ นะครับก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาหาคารินในชุดบันนี่กันนะครับผมต้องบอกเลยว่าทรวดทรงองค์เอวของน้องนี่คือน่ารักมากนะครับผมอ่ะบอกเลยว่า เปิดจนกว่าจะได้ละกันนะครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าหลายๆตู้ที่ผ่านมานะครับผมคือผมโดนการันตีมาตลอดเลยแทบไม่มีตู้ไหนเนี่ยที่ได้ก่อนการันตีอ๋อได้ได้ก่อนการันตีอยู่ตู้เดียวนะครับก็คืออาซึสะแต่ตู้นั้นอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบโลนะครับกว่าจะได้นะครับผมอ่ะก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมในการเปิดหาคารินบันนี่นะเพราะผมเองก็ไม่อยากโดนการันตีแล้วอะอยากเก็บเพชรไว้เปิดหาตัวละครอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหาคารินในชุดบันนี่กันนะครับผม เนื่องจากว่าผมเนี่ยเปิดด้วยตั๋วการันตีไปครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยได้มาสิบโลนะครับแต่ว่าตัวที่ได้เนี่ยก็เป็นตัวซ้ำอีกนะครับผมเซ็งอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหาคารินกันต่อนะครับก็เหลืออีกเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบโลนะถึงจะได้การันตีแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่อยากโดนนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันนะครับมาเริ่มที่สิบโลแรกเลยนะครับผม ถ้าได้ตั้งแต่สิบโลแรกก็ดีนะ <laughs> แต่ไม่น่าได้ อ่ะ รู้สึกไม่น่ามีว่าตู้นี้ อ่ะเขียนว่าด้วยรักไปก่อนนะครับ เห็นปะไม่มีจริงด้วย อ่าโดนไปสิบโลแรกแล้วครับผม อ่ะโอเคไปต่อเลยแล้วกันนะตอนนี้ยี่สิบโลละต่อไปนะครับสามสิบโลครับผม อ่ะอันนี้ก็ไม่น่ามีนะครับผมอ่ะกดข้ามไปเลยแล้วกัน ต้องบอกเลยนะว่าเรทกาชาเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างเกลือมากๆเลยนะ ก็แบบไม่ค่อยอยากเปิดหาสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะตอนนี้สามสิบโลแล้วครับต่อไปครับสี่สิบโลครับผม ก็ยังไม่มานะครับผม สี่สิบโลแล้วนะ <laughs> โอ้โห มันมาแบบสองดาวรัวๆเลยอะ ถ้าหลุดเลทมานี่ผมอยากได้โคฮารุนะ เพราะว่ายังไม่ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ ห้าสิบโล ห้าสิบโลแล้วอะ หนึ่งในสี่ละ ก็ยังไม่มานะครับผม ยังไม่มีสามดาวหลุดมาให้ผมเลยนะ ห้าสิบโลแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ หกสิบโลครับ โอ้โห มันไม่มีเลยนะ ไม่มีสามดาวให้ผมเลย อ่า หกสิบโลแล้วนะครับ ต่อไปครับ เจ็ดสิบโล ก็ยังไม่มานะครับผม โห เกลือเกินนะครับ เจ็ดสิบโลไม่มีสามดาวหลุดมาให้ผมเลยนะ ต่อไปนะครับ แปดสิบโลครับ ก็ยังไม่มานะ โอ้โห เกลือเกิน อ่า แปดสิบโลแล้วนะครับ ต่อไปครับ เก้าสิบโลครับผม โอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีไม่มาด้วย อ่า เก้าสิบโลแล้วนะครับผม เฮ้ย เก้าสิบโลสามดาวก็ไม่ drop เลยนะ โอ้โห คือสามดาว drop หลุด rate ได้นะ เพราะว่า ก็ยังมีตัวที่ยังไม่ได้อีกเยอะนะครับผมก็อยากได้แบบโคฮารุอะไรอย่างเงี้ย คือยังไม่ได้ไง อ่า ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยนะครับผม โอ้ก็ยังไม่มานะครับ สามดาวไม่หลุดไหมผมเลยเหอะเนี่ย อ่า ได้ตัวใหม่มานะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีป่ะ อ่า หนึ่งร้อยโลแล้วนะครับผม ครึ่งทางละนะครับ เฮ้ย มีสามดาวรอบนี้นะครับ ไม่รู้ว่า หลุด rate เป็นตัวอื่นหรือเปล่านะ แต่ถ้าหลุด rate มาเนี่ย คือผมอยากได้โคฮารุนะ อ่า โอเค ว่าแล้วก็ด้วยรักนะครับ L O V E นะครับผม อ่า ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ แต่ถ้าคารินมาเลยก็ดีนะครับผม ใบที่แปดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มายัง โอ้โห ตัวใหม่ตัวใหม่นะครับผม ซึมิเละนะครับผมก็ยังไม่มีใน ไอ ดี นะครับผมเป็นตัวใหม่นะ อืมแต่ถ้าถามว่าได้ใช้ไหมผมว่าไม่ได้ใช้นะเพราะว่าผมมี อี โอ ริ แล้วไง นะครับผม แล้ว อี โอ ริ ผมนี่ก็จะอัพแบบ skill เต็มครบทุกช่องแล้วด้วยนะครับผมเซ็งอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะก็ถือว่าได้ตัวใหม่มานะครับผม หนึ่งร้อยสิบโลแล้วนะครับผมสามดาวมาคนเดียวนะครับผมไม่นับตอนสิบโลแรกนะเพราะว่ามันเป็นแบบการันตีสามดาวไง หนึ่งร้อยสิบโลแล้วนะครับผมอ่ะต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับผม โอ้เจ็บปวดเหลือเกิน เฮ้ยมีสามดาวอีกนะครับผม อ่าด้วยรักนะครับ อ่ะขอคารินเถอะนะ เกลือมามากพอละใบที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คาริน โอ้โหอาซึสะอีกแล้วเหรอ
Oh no!
โห อาซึสะคือมาหาผมทุกครั้งเลยนะ โหไม่น่ามาไม่น่าเปิดหาอาซึสะเลยตอนนั้นอะ โหถ้ารู้ว่าแบบจะมาหาทีทีขนาดนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับ รู้สึกจะโดนการันตีนะเนี่ยอ่ะต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบครับ อ่ะขอสกิปเลยแล้วกัน ร้อยสามสิบแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบโล โอ้โหก็ยังไม่มา อ่าต่อไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลครับผม โอ้โห ยาวๆไปเลยนะครับผมไม่ไม่มีสามดาวเลยนะครับผม อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบโลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบโลนะครับผม โอ้โห เกลือเกิน อ่าต่อไปนะครับ อ่า โอ้ หนึ่งร้อยหกสิบโลนะครับผมสามดาวหลุดเลทด้วยนะครับอ่าต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโล โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลแล้วก็ยังไม่มานะครับผม เอ้า เอ้า ใบที่ห้านะครับผม แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวตัวซ้ำมั้ง สาม สี่ เออ โอเค โอเคอยู่นะครับได้โคฮารุมาสักที เพราะยังไม่มีโคฮารุเลยนะครับผมได้โคฮารุมาก็โอเคโอเคแล้วนะฮะ แต่ก็ยังเฮ้ออยู่ดีนะครับตัวหน้าตู้ไม่มานะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลแล้วนะครับ คารินได้ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบโลนะ โอ้โหก็ยังไม่มานะครับผม อ่าต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบโลแล้วนี่ผมโดนการันตีอีกแล้วเหรอวะ โอ้โห เฮ้ย โหด้วยรักขอร้องเลยคาริน ถ้าคารินมานี่เดี๋ยวเปิดเอาการันตีในรู้ก็ได้นะครับมาโดนมาขนาดนี้ละ นะคารินได้ไหม โอ้ได้สักทีนะครับผม บอกเลยได้ตอนหนึ่งร้อยเก้าสิบโลแม่งก็ไม่ต่างอะไรจากโดนการันตีนะครับผม <laughs> โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบโลนะครับผม อ่ะโอเค ก็ สำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบโลรอบนี้มันก็รับได้แหละนะครับเพราะว่าก็ได้ทั้งโคฮารุได้ทั้งซึมิเละแล้วก็ได้คารินบันนี่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอีกสิบโลเนี่ยมันก็คือจะได้การันตีแรกแล้วไงก็แลกเนรุไปนะครับผม อ่ะ เหลืออีก สองพันห้าร้อย นะครับกับสิบโลสุดท้ายนะครับผมอ่ะก็ไปเปิดตู้เนรุแล้วกันนะครับเอ๊ะหรือเปิดตู้คารินดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแลก เนรุนะครับ อ่ะเปิดคารินแล้วกันนะครับ เผื่อได้คารินอีกรอบนึงมันก็จะได้แบบ ได้เศษมาอัพดาวน้องเขานะครับผมอ่ะ ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ตัวซ้ำไงอันนี้คือเปิดเปิดเปิดเผื่อโลภนะครับเห็นไหมสุดท้ายก็ไม่มานะครับผม เฮ้ย เกมไม่รักเราเลยนะครับโดนไปหนึ่งร้อยเก้าสิบโล อื้อหือ แล้วก็เป็นสิบโลสุดท้ายที่ค่อนข้างแย่ด้วยนะครับผม เพราะว่าแบบได้สองดาวมาคนเดียวเองนะครับตะกี้ อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าถ้าผมแลกคาริน Bunny Girl เนี่ยมันจะได้เศษของคารินมานะครับ แต่ถ้าเราแลกเนรุเนี่ยก็คือจะได้เนรุตัวใหม่มานะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ trade เนรุตัวใหม่มาเลยนะครับ เพราะเดี๋ยว การอัพดาวคารินเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ตัวเอลิกมาอัพได้นะครับผม อ่ะโอเค มายินดีต้อนรับเนรุบันนี่นะครับผม ก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะครับ โดนไปอีกสองร้อยโลอีกแล้วนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดกาชาหาคารินในชุดบันนี่นะครับ สุดท้ายก็พ่วงเนรุบันนี่มาด้วย ตามเคยนะครับผม อ่า ก็อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะ เพชรผมเหลืออีก หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับ ก็เก็บยาวๆแล้วนะครับผม เอ่อ รอตัว limit ในอนาคตเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัว limit ตัวต่อไปจะเป็นใครอีกนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็ขอจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดกาชาหาคารินบันนี่นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเรามาสรุปค่าความเสียหายกันนะครับ ก็คารินเนี่ยมาหาผมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โลนะครับผมก็ เปิดต่อเลยนะครับ จะได้แบบเอาแต้มการันตีไปแลกเนรุนะครับผมก็ได้เนรุบันนี่มานะครับ แต่ว่าตัวใหม่ที่ผมได้เนี่ยสำหรับการเปิดกาชารอบนี้มันก็โอเคอยู่นะ เพราะผมได้โคฮารุด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่มีโคฮารุเลยนะผมก็โอเคนะครับสำหรับการเปิดกาชารอบนี้แล้วก็ได้ซูมิเระมาด้วยนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมมีอีโอริแล้วนะครับผม อ่าโอเคก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกาชาหาคารินบันนี่นะครับผม อ่า เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Blue Archive หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ